ตราบุจับสกวาคนนัสรัสปุตินนะไอวันดีวัยรุ่นอเมริกาวันดีวัยรุ่นดูไบวันดีวัยรุ่นชาวไทยกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้นะครับท่านผู้ชมนะเล่นต่อสู้นะมีได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยมันนี่มันเป็นเซิร์ฟจีนเนาะเซิร์ฟ global เนี่ยเขายังไม่เปิดนะท่านผู้ชมนะ นะก็วิธีการโหลดเนี่ยอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปวิธีการเข้าเล่นอะไรพวกนี้ก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยโคตรโคตรตรึงอ่ะ ไปรับของแป๊บหนึ่ง รับของรายวันแป๊บมาว่ะคนดูแล้วก็ patch นี้มันจะมีอัปเดตใหม่นะสำหรับอาคาอินุนะท่านผู้ชมนะนี่โคตรี อาคาอินุโนตรึงนะคนดูรู้เปล่า มาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับน้องๆไหนกดออกมาก่อนเฟิร์ฟอันนี้พี่สุ่มมาได้แล้วนะอาคาอินุนะครับเดี๋ยวจะไป ลงทำ quest พีพง PVP อะไรพวกนี้สักหน่อยนะครับคุณดูนะลืมอันนี้ นี่ ไปสู้กับแฟรงกี้โนตรึงก่อน เย้ เอาว่าลุยเลยเด้เอาตัวไหนลงดีวะเดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อนนะคนดู เอ้ยยังไม่ได้ดันในตัวนั่นเลยให้เป็น5ดาวเลยนะคนดูเลย <coughs> มาว่าเคอตรึงเฮ้ยแฟรงกี้นี่ skill ซะหน่อยสวย อัดเลย นี่แม่งกระแทก โคตรหล่อโคตรตรีโคตรตรึงอ่ะ ได้ละหนึ่งได้ละหนึ่งดราบูจับสกวกุนัสบรัสปูติงนะไอ เย่เอามาอันนึงครับอันนี้อะไรอันนี้2ด่านไม่เอาอันนี้ไปเล่นอันนี้ไหม เดี๋ยวนี่ต้องเป็นอันนี้เดี๋ยวโทษทีคนดู <laughs> อันนี้ผมไม่ทำภารกิจรายวันเฉยๆนะมันมีภารกิจอะไรพวกนี้ให้ทำด้วยนะครับมันจะมีเล่นแบบ PVP กับ PVE PVE ก็คือแบบแนวเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้อันต่อไป
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย
ไปคืออะไรนี่ โอเคเข้ามาสู่สักหน่อยย่า แต่มา2แต้มสวยครับพี่ อันไหนอันนี้ เดซิโกย มาว่า <coughs> เอาดิเอาดิ นี่เลยครับสวยเหยียบเลย อุ้ย นี่เนี่ยครับเอาไปคืนเอาไปคืนคุณดู ว้า เอาดิเอาดิ โว้ยแม่งเบื่อจริงๆเลยไอ้ตัวเนี้ยอุ้ยทำไมปิง200วะ เอาจริงดิพี่ นี่เลยไถไถไถ โอ้ย เฮ้ยปิง200ไอ้เหี้ยเกมมึงบ้าไปแล้วเหรอ อะไรอ่ะ <laughs> ใครจะเล่นกับพี่ผมถามหน่อยดูปิง200นี่ฮะมึงบ้าป่ะ <laughs> ไอ้เกมแม่งยังคนดู หลบไปครับหลบไปครับสวยนี่เด็เป็นไงล่ะโว้ย น่ะ <laughs> ปิง200ใครจะเล่นดูตัวเฮ้ยทำไมซื้อมันเน่าจังวะเดี๋ยวนี้ฮะคนดูผมไม่เข้าใจ เฮ้ยอะไรวะ นี่เนี่ยครับ ดูล่ะปิง200กับปิง60เนี่ยคนดูมันจะเอาอะไรไปสู้แค่จังหวะ skill มันก็ต่างกันแล้วนะครับคนดูนะ โอ้ย โอ้กูยังรำคาญเลยด้วยตัวนี้ <laughs> เฮ้ย ขอร้องเถอะว่ะ คือ นี่เนี่ย สวย นี่ดูดิ มันจะเอาอะไรไปสู้เอาปิงรถแล้วโอ้โหปิงรถแล้วก็ขึ้นมาเฮ้ยทำไมมันปิงอย่างนี้วะคนดูแม่งปิงจัดๆเลยปิง210เลยอ่ะใครจะเล่นกับมึงเนี่ยกูถามหน่อย เอ้ย สวยนี่ดิเรียบร้อย สวย นี่ดิครับเอาดิ ปิง200กับปิง200ดิครับ โอ้ย <laughs> กูอยากจะร้องจริงๆเลยคนดู มันอัปเดตใหม่ปุ๊บแม่งปิงชิบหายเลยคนดู โอ้ย ทำไมพี่ทำกับผมอย่างนี้ผมเช่าพี่เดือนละปีละ500เลยนะนี่ VPN นี่ โอ้โห What the heck อ๋อตายคนดู นี่เลยครับเรียบร้อย สวย นี่เลย โอ้ย มันปิงเกินไปว่ะคนดูทำไมมันปิงขนาดนี้วะเฮ้ย มาว่ะคนดูมันก็ปิงโพดมันจะก็เป็นอะไรเนาะคนดูในเกมแม่งปิงจัดเลยว่ะสัสเอ้ย <laughs> ปิงชิบหายเลยอ่ะมันจะไปสู้ใครเขาได้วะคนดู โอ้ ปิงจะจัดปิงจะจัด เราบูจับสกว่ากูนักจุราพูติงนะไอเฮ้ยมาแล้วว่ะ มาเด้มาเด้ มุดดินเลยเนี่ยครับสวยนี่เนี่ยครับสวย โอ้โหเนี่ยปิง200กูจะเล่นยังไงเอ้า โอ้ มาอัปเดตทำไมอะอัปเดตแล้วเน่าเนี่ยคนดูนะผมไม่เข้าใจจริงๆเลยนะอัปเดต VPN แล้วเน่าเนี่ยโอ้ นี่เลยครับสวย โอ้ยอย่าบอกนะเจอไอ้คนเดิมตอนนั้น โอ้ย ออกดีกว่าว่ะอย่างนั้นนะ <laughs> เฮ้ยมันปิงอ่ะคนดูแม่งเล่นไม่สนุกเลยอ่ะมันปิงจังวะอัปเดต UU Booster มาใหม่นี่ปิงจัดๆเลยนะคนดูผมบอกเลย โอ้โหไม่หนุกเลยอ่ะ เกมแม่งปิงโคตร อะไรวะ ปกติไม่คิดว่ามันจะปิงขนาดนี้นะครับแม่งปิงชิบหายเลยเนี่ยอันเนี้ย มาดิ สวยอุ้ย กูจะสู้มึงได้ยังไงเอ้า มึงปิงขนาดนั้นน่ะ นี่เลยครับสวย ต่อยปิง190แบบปกติมันจะแบบ140 150นะคนดูนะผมบอกให้ นี่เลยครับ ไถสวย สวยโอ้ย นี่เลยครับเรียบร้อยบอกเลยอร่อยจัด อร่อยจัดอร่อยจัดต่อยปกติไปก่อนคนดู มาเดมาเด มาเดมาเดมาเดสวยนี่เดบีบ <laughs> เฮ้ยมันปิงอย่างนี้เราจะสู้มันไหวไหมเนี่ย สวยวิ ทุบก่อนตุกตัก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 สวย โอ้ยกำลังจะ skill นี่ดินี่เอาไปกินเอาไปกินหมัดเปล่าหมัดเปล่า หมัดเปล่า หมัดเปล่า หมัดเปล่านี่ดิเป็นไงล่ะ เอาดิเอาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวย นี่ดิอุ้ยทำไมพุ่งเข้าไปไม่ติดวะ เรียบร้อยปิง200กว่าทำไมเป็นอย่างเงี้ยนะดูดิทำไมแดงๆยังวะ โอ้โหเซิร์ฟอย่างเน่า เน่าจัด นี่เป็นไงล่ะสวย ulti เลย ว่าจะ combo สักหน่อยนะนี่ นี่เป็นไงล่ะตุยไปเลยนะครับคนดู มาดิมาดิ นี่เลยครับสวย สวยเหยียบแบบเหยียบแบบย่ำกระหม่อมนี่กำปั้นกำปั้น เอาว่า นี่เลยไถหลบเลยไถหลบเลยอุ้ย อุ้ย โดนเฉยป่ะ <laughs> โดนเฉยเลยโอ้โหอะไรวะ ย่ำกระหม่อม
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย
สวย นี่ดิเอาดิเอาดิ เฮ้ย อันนี้มันซุ่มทุ่มสุดตัวแล้วคนดู บอกเลยทุก skill อะ แม่งให้ผมทุก skill อะ อ้าว อย่างนี้ก็ลอยดีครับอย่างนี้ก็ลอยดีครับผังตัวเอง <laughs> เอาดิเอาดิ รูมเหรออุ้ยโอ้ยรูม 39สวย สวย สวย รูม 39นี่เด้นี่เด้จะฟันแข่งกันหรือจะฟันแข่งกันหรือ จะฟันแข่งกันหรือ นี่เลยครับตี skill เด้อย่างนี้ อ้าวถึงก็ปล่อยเมาละ นี่ขนาด ping 200นะถ้าไม่ ping 200มึงตุยแล้วนะนี่ <laughs> อุ้ยคนดูผมสิงมันไม่ ping 200เนี่ยอร่อยจัดเลยแหละเกม ping โพดหัวหน้า เย้รับของครับโอ้โหมาแล้วไอ้นี่รายวันคนดูนะไอ้รายสัปดาห์นะครับภารกิจรายสัปดาห์นะเดี๋ยวไปรับของรายวันแป๊บ นี่เราก็มานั่งเล่นชิวๆรายสัปดาห์อะไรของเรานะฮะ นี่ต้องเล่นกี่รอบนะผมจำได้โอเค ไปลุยต่อครับ ตราปูจับสกอคุณนัสรัสปูตินนะไอ ต้องเป็นไอ้นี่นะ อาคาอินุถึงจะโหดโนตรึงโนก็อต เอาว่า เฮ้ยเอาดิเอาดิ นี่เลยครับสวย สวย สวย เว้ยเอ้ย นี่เลยครับเรียบร้อย สวยบีบย่ำกระหม่อม นี่เลยครับนี่เลยเอาไปคืน โอ้ยโอ้ยโอ้โห ไอ้จังหวะเมื่อกี้มันควรโดนนะใช่ไหม อุ้ย สวย ยิง skill ไปก่อนเลยอย่างแรก เอาดิเอาดิ นี่เลยครับ เฮ้ยมืดได้ไงอ่ะ เฮ้ยโอ้มันน่าจะ ping กับคนดู ping นิดนึงมันก็มืดแล้วนะ โอ้โหโหโห นี่เลยครับสวย ทุ่มเลยสวยครับไถตัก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  นี่เลยบีบไปย่ำกระหม่อมสวย นี่เลยครับ นี่เลยเอาดิเอาดิ เรียบร้อย โคตรตึง เอาดิเอาดิ ไถดิครับ skill เบิ่มเบิ่มกระลือกระลือ เบิ่มเบิ่มกระลือกระลือ โอ้ยกูโดนบีบตายเลย มันรอจังหวะนี้มานานแล้ว ชวงโอ้ย นี่เลยทีบทีบ สวยสวยโดนสับนะโอ้ย <laughs> โอ้อุบาทโพดมาน่ะ นี่เลยสวยโอ้ย เอาดิ อะไรเหรอ เฮ้ย ไม่โดนนี่ไงวะคนดูเมื่อกี้ มันแค่เสี้ยวเดียวมันไม่โดนนะคนดู นี่เด้เต็มเต็ม สวย ชุดเดียวจบ ไอเนี้ยต้องระวัง โอ้โห แม่งมาละ มึงมาแล้วเหรอมึงมาแล้วเหรอ นัดสุดท้ายโดนพอดี โอ้ยพุ่งเข้าไปทำไมเนี่ยมันหน่วงไงคนดูเมื่อกี้เนี่ย แต่เลย เอาอ่ะ นี่เลยครับโดนไปก่อนเลย จับมาย่ำกระหม่อมแป๊บ จับมาย่ำกระหม่อมแป๊บ ย่ำกระหม่อมแป๊บ นี่เลยสวยครับ ฟิว นี่เลยครับโดน สวยสับยาวๆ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 มาดิมาดิ นี่ดิ เอาไปคืนสวย ทุบแบบย่ำกระหม่อม <laughs> อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะพี่มันสเต็ปอยู่แล้ว โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะมันปิงจัดเลยอะต้องรอมันแก้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่โคตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าสวัสดี
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย